สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล้งด้วยนะครับ นี่จ้าเราก็ได้มีกล่องมานะครับ ส่งมาจากเมืองไทย แล้วก็เป็นของที่เล้งแบบอยากได้มากๆ เห็นแว็บแรกก็คือแบบ อุ๊ย ชอบมากๆเลยด้วยความที่เล้งอะใช้กระเป๋ารุ่นนี้อยู่แล้ว แล้วก็เอามาใช้ที่อเมริกาใช่ป่ะแล้วก็แบบได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆ เวลาเอาไปใช้ที่แบบเวลาไป grocery ไปเดินห้างหรืออะไรเงี้ยคือฝรั่งที่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบไม่ใช่แบบเหมือนคนไทยเหมือนบ้านเราเงี้ยที่แบบว่าเออจะเก็บความรู้สึกอะไรเงี้ยใช่ปะเออเห็นคนไหนชอบอะไรหรือชอบการแต่งตัวก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปพูดใช่ไหมแต่ฝรั่งอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมาปุ๊บอะเขาก็จะวิ่งเข้ามาแบบสะกิดไหล่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแบบหาเราเราก็จะบอกเราว่าแบบเฮ้ยชอบแบบกระเป๋าอยู่นะชอบการแต่งตัวชอบนั่นชอบนี่เลยเขาก็จะบอกแล้วก็เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่เลงใช้บ่อยมากแล้วก็โดนชมอยู่ตลอดเลยเว้ยเออพอเห็นใบนี้ปุ๊บอะแล้วก็มันเป็นแบบ สีที่น่ารักมากเป็นสี Pastel เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าเล้งเลือกเป็นสีไหนมาอะไรอย่างเงี้ยก็มาจากแบรนด์suvimolนะครับแบรนด์แบบว่าแบรนด์รักแบรนด์โปรดของเล้งอีกหนึ่งแบรนด์เลยเป็นแบบถ้าพูดถึงหนัง exotic อะ suvimol เท่านั้นนะจ๊ะณวันนี้ณตอนนี้เท่านั้นเลยอะไรเงี้ยอ่ะโอเค อุปกรณ์นะครับอันอันเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะยังไงดีวะเอาไปนึงเดี๋ยวเล้งขอแกะไว้ก่อนเนี่ยเพิ่งส่งมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลยอะทุกคนแล้วก็เลยแบบอยากจะรีบแกะเพราะอยากจะเห็นน้องแล้วก็เลยแบบเออมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว นี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเวลากลางคืนไงเล้งก็เลยแบบเออไม่ได้เซ็ตผมเซ็ตผมก็เลยใส่หมวกไปนะทุกคนทุกคนก็จะเห็นเล้งแบบเออใส่หมวกบ่อยอะไรเงี้ยผมยาวด้วยไงนะครับไม่ได้ไปตัดเลยนี่ คือแบบอยากเห็นน้องมากว่าน้องต้องน่ารักแบบสุดๆนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เอ้า แกะไงวะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปแกะก่อนอ่ะ แพ็คมาแบบเหนียวแน่นหนามากเลยทุกคนอ่ะงั้นเล้งจะใช้พลังแบบที่มีอยู่ฉีกเลยแล้วกันนะ อุ้ย เห็นน้องเริ่มยาง อ่ะโอเค เรียบร้อย นี่จ้ะ นี่ หุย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 มีความแบบ มีความตื่นเต้นมากเป็นสีที่ชอบมากเป็นสไตล์สีที่แบบเล้งชอบมากๆเป็นคนชอบสีแบบสดใสสี Pastel อยู่แล้วแบบเออแล้วคอลเลกชันเนี่ยเขาก็ทำแบบสี Pastel เป็นแบบว่าอ่า limited rainbow นะคะเป็นหนัง python ก็คือหนังงูอะไรอย่างเงี้ยนี่กล่องสดใสเหมือนเดิมชอบ packaging มากเคยพูดไว้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบ packaging ของทางsuvimolมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับเนี่ยใส่ใจรายละเอียดแบบสุด อ่าเปิดมาก็ถุงผ้านะครับนี่ พร้อมหรือยังนี่ เออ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 ให้ดูนิดนึง ชาดานวี สีสวยมาก สีจริงคือสวยมาก อันนี้เล้งเลือกเป็นชื่อสีรู้สึกว่าจะเป็นสีนิวยอร์กนะครับ ก็จะเป็นสีเอ่อชมพูม่วงแล้วก็เป็นส้มอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะคอลเลกชันเนี่ยเขาจะทำทั้งหมดสามสี ก็จะมีเป็นสี Paris Paris เนี่ยจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสีเหลืองกับฟ้า แล้วก็สีโตเกียวจะเป็นสีเอ่อ สีชมพูกับสีฟ้าประมาณเนี้ยนะครับ เออ เดี๋ยวเล้งจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าสีประมาณไหน เออ แต่สีเนี่ยคือเล้งเห็นปุ๊บคือ เอาสีนี้ สีนี้คือน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แล้วหนังอ่ะก็คือแบบฟอกออกมาได้ดีงามมากๆ คือแบบ ฟอกให้เป็นแบบ ไล่สีแบบสวยมากๆอะไรเงี้ย คือเขาไม่ใช่แบบว่าทำเป็นบล็อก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 อะไรเงี้ย เพราะจริงๆแล้ว suvimol คอลเลกชันเนี่ย คือปกติอ่ะเขาจะทำสีแบบสีสดๆ เหมือนแบบสีแดงเพลิง หรือไม่ก็เป็นสีเขียวมรกตที่เป็นสีแบบแป๊ดแบบเขาเรียกว่าแป๊ดแป๊ดหรออะไรเงี้ย สีแบบสีสันแบบสีแบบฉูดฉาดมากๆอะไรเงี้ย แต่พวกสีแนว Pastel อ่ะเขาเพิ่งทำเป็นคอลเลกชันแรก ซึ่งมันน่ารักมากๆทุกคนอะไรเงี้ย แล้วเราก็เป็นสายแบบสายหวานๆอยู่แล้วไงก็ชอบสีอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ย เขาทำสีออกมาได้ดีมากโรงฟอกคือรู้สึกว่าโรงฟอกส่วนใหญ่อะที่ suvimol ใช้หนังงูอะไรเงี้ยนะครับ ที่ฟอกสี limited ต่างๆ เขาจะใช้โรงฟอกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ซึ่งดูดิ อ่ะแสงมันอาจจะแบบจัดเกินอะไรเงี้ยเอาถึงประมาณนี้แล้วกัน เห็นปะสีสวยมาก สีแบบเนียนมากๆ แล้วหนังงูสวยมาก แทบจะไม่แบบ ไร้ตำหนิไร้ที่ติเลยอะสวยจริงๆนะครับ เนี่ย เขาไม่ได้มาจ้างมาให้พูดหรืออวยนะ คือชอบเองแล้วก็แบบเออตามความรู้สึกของเล้งเลย เล้งเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูช่องเล้งอ่ะ คือที่ใครได้แบบว่าได้อุดหนุนหรือได้ใช้กระเป๋าแบรนด์suvimolอ่ะ ก็ต้องคิดเหมือนเล้งอยู่แล้วว่าแบบเออคุณภาพจริงๆ ทั้งการเย็บแล้วก็วัตถุดิบที่นำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างในสีโอเค สีน่ารัก อ่ะ เห็นป่ะ เข้ากันดีมาก แล้วก็มีสายมาให้นะครับ นี่ เอ้ย สายก็น่ารัก สายสีน่ารักเลยนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวนี้จะ ใส่ให้ดู แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเขาอะถ้าคลิปเล้งออกอะเนี่ยพอเล้งเพิ่งได้มาวันนี้ใช่ป่ะ ก็อีกสักวันสองวันออกก็คงแบบเขาคงเลิก pre-order กันไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะจริงๆอะเขาเริ่ม pre-order กันไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมอะไรเงี้ยนะครับ แต่จะขายจริงอะก็คือจะวันที่สิบสิงหาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนอะก็สามารถสั่งได้ทุกรุ่นที่เขามีอะไรเงี้ยแบบอะ Envelope Bag ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวก Tiny Heart Madison เอ่อ Baby Mail to Me Square F อะเราสามารถสั่งได้ทุกรุ่นเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ข้อจำกัดอยู่ที่ว่าก็ไม่รู้ว่าหนังที่ทาง suvimol คุณฝนเนี่ยเขาเอ่อทำมาเนี่ยฟอกมา มันจะหมดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็ต้องรีบสั่ง เพราะไม่งั้นก็ต้อง take chance ว่าจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย พอใส่สายก็จะประมาณนี้ แต่นี้รู้สึกว่ายาวไปเดี๋ยวขอปรับไป คือจริงๆแล้วอ่ะใครที่สั่ง pre-order กันไปอ่ะก็จะได้รับหวีด้วยซึ่งเป็นหวีแบบคอลเลกชันพิเศษมากๆที่ทำมาเพื่อคอลเลกชันนี้เลยที่คุณฝนทาง suvimol อ่ะเขาก็จะเหมือนแบบเออทำเป็นของพรีเมียมให้มอบให้สำหรับใครที่สั่งคอลเลกชันไอตัว Rainbow Limited อันเนี้ยนะครับก็จะได้รับไปด้วยซึ่งถ้าเกิดวันที่ไปซื้อวันที่สิบสิงหาเนี่ยจะไม่มีแถมให้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครดูช่องเล้งแล้วก็ไปสั่งอ่ะสามารถบอกได้ว่าดูจากช่องเล้งนะครับมาจากช่องของ Asanil the Simple Life ก็จะได้รับหวีไปด้วยนะถ้าเกิดใครไปสั่งอย่าลืมนะบอกจากช่องเล้งนะก็จะได้รับหวีไปด้วยถ้าเกิดใครไม่พูดแบบว่าปากหนักอดพูดหรือไม่ได้พูดหรือลืมก็อดนะครับก็จะได้รับแค่กระเป๋านะก็ทุกรุ่นเลยยกเว้น card holder อย่างเดียวนะครับนี่นะน่ารักใส่ๆแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยว เล้งจะ match กับลุคนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกคนดูว่าเออพอใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้ลุคแรกแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวอันนี้ใช่ไหมกับหมวกที่เล้งแบบรักมากใบนี้อ่ะโอเคเห็นป่ะมันก็จะแนวแนวประมาณนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเล้งจะไป matching ให้ดูเพราะจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนคงคิดว่าแบบเฮ้ย จะใช้แล้วจะเป็นยังไงจะใช้ได้บ่อยไหมจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ดีมากๆแล้วก็สีสันนะเล้งอยากบอกว่าแบบทุกคนน่ะเล้งเชื่อเลยว่าต้องมีกระเป๋าสีดำในตู้อยู่แล้วสีน้ำตาลสีเทาอาจจะแบบลดหลั่นลงมาซึ่งมันเป็นสีคลาสสิกเว้ยชีวิตเรามันก็จะแบบรู้สึกว่าแบบไม่สนุกแล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดทุกวันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบอ่ะข่าวบ้านเมืองอะไรต่างๆมันก็ทำให้เราเครียดใช่ปะคือถ้าเกิดเราใช้ของอะไรที่มันเป็นสีสันน่ะสดใสน่ารักเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบผ่อนคลายมากขึ้นนะเอาจริงๆเนี่ยเห็นปะอ่ะอย่างใบเนี่ยก็เป็นใบที่เล็งรักมากแล้วก็เป็นใบที่แบบใช้ทุกครั้งอ่ะคือคนที่นี่อ่ะฝรั่งอ่ะก็จะมาสะกิดถามตลอดว่ากระเป๋าของอะไรฮะนี่คือ real crocodile หรือเปล่าทำไมมันสวยจังเลยสีสวยมากๆคือจริงๆอ่ะฝรั่งหรือคนอเมริกันหรือจะเป็นคนผิวสีอ่ะที่เนี่ยคือชอบกระเป๋าสีสันสดใสมากๆเว้ยมันเคยมีคำถามในใจของเล้งไว้ว่าแบบเออแต่ละแบรนด์ทำสีออกมาสีส้มสีนู่นสีนี่อ่ะเขาขายใครวะสรุปแล้วอ่ะเออเราก็โตขึ้นเราก็ได้ศึกษาเราก็รู้ใช่ป่ะแล้วพอเรามาอยู่เองที่นี่อะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วอ๋อโอเคเว้ยคนที่เนี่ยเขาชอบกระเป๋าสีสันแนวๆอย่างเงี้ยมากๆพวกสีดำสีอะไรอ่ะเขาแทบจะซื้อกันน้อยๆแบบน้อยมากๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพวกสีสียังหมดไวมากๆจริงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมใช้บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยใบเนี้ยน่ารักมากสวยมาก นะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะ matching ออกมาในแต่ละลุคแล้วก็แต่ละวิธีในการใช้อ่ะจะเป็นยังไงเพราะว่ามันสามารถเป็น belt bag ได้ด้วยนะครับนี่โอเค เล้งก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปคลิปนี้นะครับ และเล้งก็ happy กับน้องมากๆ คือรอมากเพราะว่าชอบมากๆเห็นสีแล้วคือกรี๊ดเลยบอกคุณฝนแบบว่าเอ้ยชอบสีนี้มากอะไรเงี้ยนะครับ คือรอคอยน้องแบบสุดๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไงใครไปสั่งนะครับ ก็อย่าลืมนะวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ แล้วก็บอกว่ามาจากช่องเล้งนะครับ ก็จะได้รับหวีไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่พูดนี่อดนะครับ โอเค ยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย take care ทุกคนครับ